สีสี ลันก็สั่งนพ
พิธีบายศรีสู่ขวัญข้าวเป็นประจำทุกปีหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าว ชาวนาในตำบลเขา30 อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ว จะร่วมกันประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญข้าว ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา เพื่อเป็นการขอขมาและขอบคุณแม่โพสพหรือเทพีแห่งข้าว และยังมีความเชื่อว่าจะทำให้ชาวนาได้ผลผลิตข้าวอุดมสมบูรณ์ตลอดไป การประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญข้าวนั้น อาจทำได้ทั้งแบบเรียบง่ายและแบบใหญ่โต โดยขึ้นกับความนิยมในท้องถิ่น หรือความพร้อมของเจ้าของนา หากทำพิธีแบบใหญ่โตแล้วก็จะมีเครื่องบูชามากมาย โดยทั่วไปเครื่องพิธีจะมีไก่และเหล้าและเครื่องใช้ของผู้หญิงเช่น กระจก หวี แป้งนำเครื่องพิธีดังกล่าวไปวางไว้ที่แท่นพิธี บริเวณที่เคยทำพิธีแรกนา แล้วก็มีคำโอกาสราธนาคือคำสังเวยที่เป็นคำขอบคุณแก่พระแม่โพสพที่ช่วยให้ผลผลิตเป็นข้าวมากมาย ถ้าเป็นพิธีใหญ่ส่วนมากเจ้าของนาจะกล่าวคำโอกาสด้วยตนเองไม่ได้ จึงต้องขออาจารย์ประจำหมู่บ้านเป็นผู้โอกาสให้
ครับความเชื่อของคนมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษของเรานะครับ ก็บอกว่าถ้า เราไปย่ำ ที่พระแม่โพสพท่านอยู่ แล้วไม่มีการขอขมาก็จะไม่มีความสุข ไม่มีความรุ่งเรือง แต่ละปีที่เราได้เหยียบย่ำทุ่งนาไปแล้ว ข้าวต้นกล้าข้าวที่เราทำไปแล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยจนกว่าจะเป็นเมล็ดก็เท่ากับว่า ทุกคนก็พร้อมที่จะตอบแทนบุญคุณพระแม่โพสพที่ท่านให้ข้าวกับพวกเรา
สำหรับที่ตำบลเขา30 อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว พิธีบายศรีสู่ขวัญข้าว ถือเป็นงานเทศกาลประจำปี โดยทุกหมู่บ้านจะต้องตกแต่งขบวนรถอย่างสวยงาม พร้อมขบวนเซิ้ง นางรำ เพื่อมาประกวดกัน โดยอัญเชิญรูปหล่อพระแม่โพสพมาไว้ตรงกลางประจำลานพิธี เพื่อประกอบพิธีสงฆ์ พิธีบายศรี ซึ่งการทำบายศรีสู่ขวัญข้าว จะทำก่อน นำข้าวเปลือกเก็บใส่ยุ้ง หรือเปิดยุ้ง หรือนำข้าวเปลือกไปสีเป็นข้าวสารเพื่อหุงรับประทาน หรือซื้อขายกัน โดยชาวนาจะนำข้าวที่นวดแล้วมากองรวมกัน หรือนำรวงข้าวมาถักทอเป็นรูปต่างๆ ประดับกองข้าวต่อหน้ารูปปั้นพระแม่โพสพ โดยหมอขวัญ หลังจากนั้นก็จะเป็นการละเล่นพื้นบ้านและร่วมรับประทานอาหาร ถือว่าเป็นเพื่อการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป โดยภายในงานได้จัดให้มีการประกวดพันธุ์ข้าว ประกวดตกแต่งขบวนรถแห่ การประกวดทำบายศรี
เนื่องจากประเพณีบายศรีสู่ขวัญข้าวของตำบลเขา30เราเนี่ย เป็นประเพณีดั้งเดิม ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายคนเฒ่าคนแก่ แล้วประเพณีตัวนี้ก็มีที่เดียวถ้าพูดง่ายๆนะครับเป็นที่เดียวในประเทศไทยด้วยซ้ำที่มีการจัดขบวนจัดประเพณี และมีการ จัดกระบวนการต่างๆเนี่ยในรูปของการมีส่วนร่วมและทุกหมู่บ้านนะครับให้ความสำคัญ เขาถือว่าเป็นประเพณีของแต่ละหมู่เองแล้วเอามารวมกัน แล้วอยากให้มันคงอยู่ต่อไปอย่างรุ่นลูกรุ่นหลาน
พิธีบายศรีสู่ขวัญข้าว ถือเป็นพิธีกรรมอันดีงามที่เรียกได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมทางภูมิปัญญา ที่ทำให้ตระหนักถึงความมีคุณค่าและความสำคัญของธรรมชาติที่อยู่คู่กับมนุษย์มาอย่างยาวนาน